สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณนิวทุกคนยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูนิวนะคะ ค่ะสำหรับวิทยาศาสตร์ป.4 วันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชค่ะ กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนะคะ เราก็จะทำการทบทวนหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 27 ค่ะทำกิจกรรมที่ 1 นะคะ ตอนที่ 1 และตอนที่ 2 และเราก็จะทำการบันทึกข้อมูลตอนที่ 2 ลงในแบบฝึกหัดหน้าที่ 30 ค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็จะมีหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป.4 เล่ม 1 และแบบฝึกทักษะนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย เรามาเริ่มที่การทบทวนนะคะ ทบทวน ลักษณะของกลุ่มพืช เด็กๆก็เรียนผ่านไปแล้วใช่ไหมเอ่ย นะคะ พืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งมีความสามารถพิเศษคืออะไรคะ พืชมีความสามารถพิเศษคือสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ จากกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ พืชสามารถเคลื่อนไหวได้ไหมคะ พืชสามารถเคลื่อนไหวได้นะลูกนะ แต่ว่าสามารถเคลื่อนที่ได้ไหมคะ เขาไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตนเองได้นะคะ ยกตัวอย่างพืชก็อย่างเช่นต้นทานตะวัน ต้นเฟิร์น ไผ่ และก็มะเขือเทศนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตลักษณะภายนอกของพืชนะคะ ว่าพืชเนี่ยมีส่วนต่างๆเป็นยังไงบ้าง เรามาดูส่วนต่างๆของพืชนะคะ พืชที่คุณนิวเอามาให้เด็กๆสังเกตวันนี้นั่นก็คือต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย ต้นมะเขือเทศนั่นเองนะคะ เก่งมากเลย เด็กๆก็คงจะเห็นลูกมะเขือเทศใช่ไหมลูก แล้วก็เลยตอบได้ว่าเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ โดยต้นมะเขือเทศเนี่ยก็จะมีส่วนต่างๆของเขานะคะ เริ่มจากส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดเลย นั่นก็คืออะไรคะ นั่นก็คืออะไรคะ รากนั่นเอง เด็กๆตอบไปพร้อมกับคุณครูเลยนะลูกนะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ถัดจากรากขึ้นมาคืออะไรคะลูก ลูกศรชี้ที่อะไรเอ่ย ลำต้นนะคะ ตอบได้ไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ ชี้ที่อะไรนะ ดอกนะคะ ถัดไปค่ะ ผลนะคะ ถัดไปค่ะ ใบนะคะ เก่งมากเลยเด็กๆตอบกันได้ครบทุกข้อเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ครูนิวมีคำถามนะคะ ครูนิวขอถามว่า ส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมีหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันคะ เด็กๆคิดว่าเขามีหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันเอ่ย รากลำต้นดอกผลใบเนี่ยเขามีหน้าที่เหมือนกันไหม หรือเขามีหน้าที่แตกต่างกัน ให้เด็กๆเก็บคำตอบของตัวเองไว้ในใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่จะเฉลยว่าส่วนต่างๆของพืชเขาทำหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมที่1 หน้าที่ส่วนต่างๆของพืชกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือไปเปิดแบบฝึกไปที่หน้าที่ 28 ได้เลยค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่1นะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนนะลูกนะ เราก็จะไปดูที่จุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์มี2ข้อด้วยกัน ข้อที่1นะคะ คือสืบค้นข้อมูลและอธิบายหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชค่ะ 2นะคะ สังเกตและอธิบายการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชค่ะ ทีนี้กิจกรรมนี้เราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนนี้เด็กๆคะ ถ้าพวกเราพร้อมนะลูกนะ ใครที่พร้อมสามารถเตรียมตามนี้ได้เลย แต่ถ้า ใครที่ไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆก็สามารถดูวิดีโอของคุณครู แล้วก็นำไปตอบคำถามได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียม 1นะคะ เราต้องเตรียมต้นเทียนหรือต้นกระสัง 1 ต้นค่ะ 2นะคะ น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตรค่ะ 3 นะคะ กระดาษแข็ง 1 แผ่นค่ะ 4 นะคะ มีดหรือคัตเตอร์ 1 เล่มค่ะ 5 นะคะ น้ำหมึกสีแดง 1 ขวดค่ะ 6 นะคะ แว่นขยาย 1 อันค่ะ 7 นะคะ บีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร 1 ใบค่ะ 8 นะคะ แหล่งข้อมูลอย่างเช่นหนังสืออินเทอร์เน็ตค่ะ และ 9 นะคะ แผนภาพส่วนต่างๆของพืชที่ครูเตรียมให้ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมแล้วเรารู้จุดประสงค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ตอนที่1นะคะ กิจกรรมชื่อว่าลองทำดูนะคะ ข้อ1เขาให้เราศึกษาส่วนต่างๆของพืชจากแผนภาพที่ครูเตรียมไว้ให้ใช่ไหมคะ 2 ช่วยการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชจากแหล่งข้อมูลต่างๆ 3 นำข้อมูลที่ได้จากการสืบค้นมาร่วมการอภิปรายและสรุปเกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชภายในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้คุณครูได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบที่ เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้ก็คือรูปแบบออนไลน์นะคะ จริงๆกิจกรรมนี้เด็กๆจะต้องมาทำกับเพื่อนที่โรงเรียนเดิมทีเราจะต้อง มาร่วมกันคิดร่วมกันอภิปรายวิเคราะห์สรุปเกี่ยวกับหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆไม่สามารถมาที่โรงเรียนได้คุณครูก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบออนไลน์ให้เด็กๆดูแผนภาพที่ครูเตรียมไว้ให้ในสไลด์แทนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ร่วมกันอภิปรายแล้วก็สรุปไปด้วยกันนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจนะ ภาพที่1ที่ครูจะให้ดูตอนนี้ คือภาพอะไรเอ่ย <laughs> มันคือส่วนของพืชที่ชื่อว่าอะไรคะ มันคือรากใช่ไหมเอ่ย หน้าที่ของรากนะคะ เรามาดูหน้าที่ของรากทำอะไรบ้าง ส่วนของรากเนี่ยเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตและแผ่ขยายอยู่ใต้ดินนะคะ เขามีหน้าที่อะไรคะลูก หนึ่งเลย ช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินนะคะ ถ้าไม่มีรากลำต้นก็จะไม่สามารถที่จะตั้งอยู่บนดินได้ หรือตั้งอยู่ได้ก็อยู่ได้แป๊บเดียว แล้วเขาก็เวลามีลมพัดมาเขาก็จะล้มใช่ไหมคะ 2 รากเขาทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดินขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งรากของพืชนะคะ จะมีสีขาวหรือสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามชนิดของพืชนะคะ ซึ่งรากของพืชโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมี3ชนิดนะคะ เด็กๆก็คงจะเรียนผ่านไปแล้วบ้างใช่ไหมลูก จำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณนิวจะมาทบทวนให้นะคะ ชนิดที่1ก็คือรากแก้วนะคะ รากแก้วมีลักษณะเป็นยังไงคะลูก เด็กๆสังเกตไปพร้อมกันเลย เขาจะโตในช่วงโคนแล้วค่อยๆเรียวเล็กลงไปถึงช่วงปลายใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะชี้ลงใต้ดินเลยนะคะ ต่อไปเป็นรากแขนง รากแขนงเนี่ยเด็กๆสังเกตเห็นว่าเขาจะเจริญเติบโตออกมาจากรากแก้วใช่ไหมคะ แล้วก็แตกแขนงออกเป็นทอดๆนั่นเองนะคะ เขาก็จะแตกแขนงออกไปยาวๆออกไปตามพื้นดินนะคะ และสุดท้ายรากประเภทที่3คือรากฝอยค่ะ รากฝอยจะเป็นรากเส้นเล็กๆที่มีขนาดโตสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็งอกออกมาเป็นกระจุกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆก็คงจะรู้จักรากของพืชพอสมควรแล้วนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งหน้าที่ของรากคือ 1 ช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินได้ 2 ค่ะ ดูดน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดินขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะ โอเค ถัดไปเด็กๆคิดว่าจะเป็นภาพของอะไรคะ ไหนลองทายกันดูสิ ถูกไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ เป็นภาพของลำต้นนั่นเองนะคะ ลำต้นนะลูกนะ เป็นส่วนของพืชที่ ต่อขึ้นมาจากรากนะคะ ทำหน้าที่ในการ ชูกิ่งก้านและใบขึ้นสู่อากาศเพื่อให้ได้รับอากาศและแสงแดดนะคะ ลำต้นจะเป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากรากขึ้นไปสู่ส่วนต่างๆของพืชนะลูกนะ แล้วก็ลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นที่ใบเนี่ยลงไปยังส่วนต่างๆของลำต้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งลำต้นก็จะมีท่อลำเลียงอยู่2ประเภทนะคะ ก็จะมีท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารค่ะ อย่างที่เราทราบกันแล้วว่า น้ำพืชได้รับน้ำจากไหนนะลูก พืชได้รับน้ำจาก รากใช่ไหมคะ ท่อลำเลียงน้ำเนี่ยก็จะลำเลียงจากราก ขึ้นไป ด้านบนใช่ไหมคะ ขึ้นไปด้านบนไปยังส่วนต่างๆ แล้วก็ลำเลียงน้ำไปสู่ใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ และก็พืชก็จะมีท่อลำเลียงอาหารนะคะ ท่อลำเลียงอาหารเนี่ย จะลำเลียงจากใบไปยังส่วนต่างๆของพืช ใบมันอยู่สูงใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารเนี่ย มันจะมีทิศทางที่สวนทางกันนะคะ โดยท่อลำเลียงน้ำลำเลียงจากล่างขึ้นบน ท่อลำเลียงอาหารเนี่ยก็จะลำเลียงจากบนลงไปข้างล่างค่ะ ลำต้นของพืชแต่ละชนิดนะคะ เด็กๆเคยเห็นลำต้นของพืชแต่ละชนิดไหมลูก เด็กๆก็จะสังเกตว่าเขาก็จะมีลักษณะที่เหมือนบางชนิดก็จะเหมือนกัน บางชนิดก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ อย่างเช่นลำต้นของพืชส่วนใหญ่เนี่ยที่เรามองเห็นเขาก็จะตั้งอยู่บนดิน อย่างเช่นต้นชมพู่ มะม่วง มะละกอ มะพร้าว ข้าว พวกนี้เราจะเห็นเขาตั้งอยู่บนดินใช่ไหมคะ แต่ก็มีลำต้นของพืชบางชนิดนะลูกนะที่เขาอยู่ใต้ดิน ลำต้นที่เขาอยู่ใต้ดินก็อย่างเช่น เผือก แห้ว ขิง มันฝรั่งนะคะ พวกนี้ก็จะมีลำต้นที่อยู่ใต้ดินนั่นเองค่ะ และเด็กๆลองทายสิคะว่า ถัดไปจะเป็นภาพของอะไรเอ่ย รากลำต้นแล้วต่อไปต้องเป็น ใบนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ตอบถูกกันไหมเอ่ย เรามาดูหน้าที่ของใบกันนะคะ ใบนะคะ เป็นโครงสร้างที่สำคัญของพืชเลยค่ะ เพราะว่าใบเนี่ยทำหน้าที่อะไรเอ่ย สร้างอาหารนะคะ หายใจแล้วก็คายน้ำค่ะ ซึ่งใบเนี่ยก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปตามชนิดของพืชนะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้ เขาซูมให้ดูภาพของปากใบนะลูกนะ ปากใบเนี่ยจะทำหน้าที่ในการหายใจใช่ไหมคะ โดยจะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สทางปากใบแล้วก็คายน้ำออกมาทางปากใบนั่นเองค่ะ ในภาพก็จะมีปากใบตอนปิดกับปากใบตอนเปิดนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนแบบลึกกว่านี้ใน ชั่วโมงถัดไปที่เป็นเรื่องของใบโดยเฉพาะนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ ใบมีหน้าที่คือการสร้างอาหาร หายใจและคายน้ำค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเด็กๆได้เรียนหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชไปแล้วทีนี้ วันนี้คุณนิวก็จะมาเฉลยนะคะแบบฝึกที่ให้เราทำไปชั่วโมงที่แล้ว ดูซิว่าเราจะทำได้หรือเปล่า คิดว่าเด็กๆก็คงจะทำกันครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้มีชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะให้เด็กๆดูภาพแล้วเขียนชื่อส่วนต่างๆของพืชพร้อมตอบคำถาม เห็นที่เขาชี้ๆอยู่ใช่ไหมคะ ส่วนแรก คิดว่าน่าจะตอบได้กันทุกคนเลยนะคะส่วนนี้ก็คือ รากนั่นเองนะคะ โอ้โหปรบมือให้นะคะปรบมือให้ ต่อไปค่ะ ลำต้นค่ะ โอ้โห <laughs> ต่อไปค่ะ ใบค่ะ โอ้โหและสุดท้ายค่ะ ดอกค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะคงจะตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตอบคำถาม เขาถามว่าส่วนต่างๆของพืชมีหน้าที่เหมือนหรือต่างกันอย่างไร เราทราบไปแล้วเป็นยังไงคะเขามีหน้าที่เหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ รากลำต้นใบดอกและผล <laughs> ตอบว่ายังไงเอ่ย เราก็ต้องตอบว่าเขามีหน้าที่ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะโดยรากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุและช่วยยึดลำต้นของพืชให้ตั้งอยู่บนดินนะคะใบทำหน้าที่คายน้ำสร้างอาหารและหายใจ ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและเป็นทางลำเลียงน้ำแร่ธาตุและอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืชนะคะและดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ โอ้โหเด็กๆก็คงจะตอบได้กันทุกคนเลยนะคะ ค่ะในกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนเราก็จบลงไปแล้วนะคะอันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเฉลยของตัวเองคร่าวๆนะลูกนะให้เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะถ้าเราตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไป ลบหรือแก้ไขอะไรให้เราเอาตามที่เราทำได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเฉลยกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนเสร็จแล้ว เราก็จะไปทำกิจกรรมในตอนที่2ต่อเลยค่ะ ตอนที่2หน้าที่29นะคะ ในแบบฝึกหน้าที่29นะลูกนะ ตอนที่2เขาให้เราทำอะไร 1 แบ่งกลุ่ม อันนี้เด็กๆไม่สามารถที่จะแบ่งกลุ่มได้นะคะ เด็กๆก็ทำคนเดียวเลยนะคะ เราเก่งอยู่แล้ว เราทำได้อยู่แล้วใช่ไหมเอ่ย <laughs> แล้วเขาให้เราตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชใช่ไหมคะ เราสามารถตั้งสมมติฐานได้ไหมเอ่ย 2 ให้แต่ละกลุ่มนำต้นเทียนมาล้างรากให้สะอาด แล้วสังเกตลักษณะของรากและลำต้น จากนั้นคาดคะเนว่าเมื่อนำรากและลำต้นของต้นเทียนไปแช่ในน้ำหมึกสีแดงทิ้งไว้ 30 นาที จะเกิดผลอย่างไร เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนสมมุติฐานกับสังเกตต้นเทียนก่อนนะลูกนะ แล้วเราถึงจะทำกิจกรรมถัดไปนะคะ ไหนเรามาดูสิ ให้เราบันทึกข้อมูลในหน้าที่ 30 นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกไปที่หน้าที่ 30 เลยค่ะ ตอนที่ 2 ทดลองเกี่ยวกับการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชนะคะ ระบุปัญหา พืชลำเลียงน้ำและแร่ธาตุได้อย่างไร สมมุติฐาน เราเรียนไปแล้วตะกี้ เราคิดว่าเขาจะลำเลียงน้ำและแร่ธาตุยังไงคะ เราจะสามารถตอบได้ว่า เด็กๆคิดว่าพืชเนี่ย ดูดน้ำทางไหน ดูดน้ำทางรากใช่ไหมคะ แล้วเขาลำเลียงทางไหนลูก เขาลำเลียงทางท่อลำเลียงภายในลำต้นใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนสมมติฐานว่าพืชดูดน้ำและแร่ธาตุผ่านทางราก แล้วลำเลียงผ่านทางท่อลำเลียงภายในลำต้นค่ะ เราก็จะมาคาดคะเนนะคะ ข้อ 1 ลักษณะลำต้นของต้นเทียนก่อนแช่ในน้ำหมึกสีแดง เด็กๆคิดว่าต้นเทียนเป็นยังไงคะลูก ต้นเทียนเป็นพืชเด็กๆก็คงจะคิดว่าลำต้นของเขามีสีเขี